ครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับทางช่องอัมพล Channel นะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมต้องอัมพลรู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมพ่อลีตาทิพย์นะครับซึ่ง ท่าน หลังจากที่ผมมาถึงบ้านท่านนะครับผมมาครั้งแรกเลยงวดแรกเลยท่านบอกว่าท่านฝันดีมากๆแต่ว่าไม่เคยเปิดเผยตัวเลขที่ไหนนะครับซึ่งท่านจะเก็บไว้คนเดียวนะครับงวดนี้พอคุยกับท่านแล้วท่านบอกว่าท่านจะปล่อยตัวเลขนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นอ่าต้องถามพ่อจักหน่อยก่อนพ่อปกติสายตาพ่อที่ว่าพ่อตาบอดนี่เป็นมาแต่กำเนิดบ่พ่อหรือจั่งใด
ก่อน กำเนิดครับ กำเนิด
กำเนิดเลย
ครับ
อืม
กำลังหัดย่างอยู่
กำลังหัดย่าง
ครับ
อ๋อ
แม่ผมเลยกินของผิด เลยเขาเอิ้นว่าเรียกว่าเป็นหม้อไฟ เป็นหม้อไฟมันก็เราไปซื้อยาหม้อไฟมากินพอตาแตกมันก็แตกแตกซะต่อซุมื้อ
อืม
ครับ อันนี้ผมเองก็เลย ไงผมรู้ภาษาแหน่นี่ผมก็เลยเรื่องประวัติของผมอะ
ครับ
ผมก็หัดหมอลำเรื่องแต่ก่อนสมัยหมอลำหัดหมอลำครับ
อ๋อพ่อเป็นหมอลำนำติ
หัดหมอลำได้สิบสี่ปี เลยผมก็เลยพักขอพักให้กับลูกน้องลูกน้องเล่นท่าลูกน้องมันก็มีปัญญาสิก็เซานำกันบัดนี้
เซานำกันหมด
เซานำกันบ่เท่าซุมื้อนี้
พ่อ
ครับ
ขอฟังจักจักกลอนหนึ่งได้แหน่บ่พ่อ
โอ้ยผมลำบ่เป็นผมลงบ่เลยล่ะครับ
อ๋อลืมหมดแล้ว
ลืมหมดแล้วบ่ได้ท่องบ่เที่ย มานี่
อ๋อ
มีคนเขามาหับไปหัดนวดแผนไทย ก็เลยไปนวดแผนไทยนำเขา เออนวดแผนไทยนำเขาว่าบ่ได้เสียเงินดอกนวดฟรีก็หัดฟรี แต่ทางหลวงเขาเสียให้เขาเขาเดือนละ
ครับ
สามพัน ผมก็จั่งได้ไปเรียนนำเขา มานี่ผมก็เลยมาฮอดหม้องนี้ผมก็เลยฝันว่าจั่ง
ปกติพ่ออยู่ผู้เดียวบ่ครับพ่อ
ครับ
อยู่ผู้เดียวแล้วก็ ใช้ชีวิตผู้เดียวแล้วกับพงกับข้าวจั่งซี้ล่ะพ่อเฮ็ดจั่งใด
สำคัญคันมีก็เฮ็ดก็สองกินเอาคันบ่มีก็ไปซื้อเขา
เฮ็ดกับข้าวก็ได้เด้พ่อ
ได้อยู่
อ๋อ
ตำพริกตำหยังกินครับปลาจอมปลาร้าก็แล้ว คันบ่มีก็ไปซื้อกับเขาเขาขี้คร้านเฮ็ดก็ไปซื้อกับเขา
แล้วพ่อมีพี่มีน้องอยู่นำบ่
มีเดะก็เรือนนอกเป็นหลัง
อ๋อพอได้เบิ่งนำกัน
เขาก็ครอบครัวเขาก็บ่อยากไปยุ่งเขานะ
ครับ
เออก็อยู่กินจั่งซี้ล่ะนั่นก็เรือนบ่อนร้านนวดนั่นบ่อนขายกับข้าวนั่นก็บ่อนนวดบ่อนนวดผม
มีแต่พี่น้อง
อืม
อ๋อมีพี่น้องอยู่ใกล้ๆอยู่ แล้วก็ อืมพ่ออายุจักปีแล้วตอน
เจ็ดสี่
เจ็ดสิบสี่ปี นะครับท่านผู้ชมอายุเจ็ดสิบสี่ปีช่วยเหลือตัวเองมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็พอเราก็ย่างได้ในหมู่บ้านแบบสบายเลยนะครับท่านผู้ชมอัศจรรย์มากนะครับ อืม นะครับมื้อนี้ก็ช่องพ่อ channel นะครับที่มาตามความฝันนะครับของพ่อลีนะครับตาทิพย์นะครับมื้อนี้พ่อมีความฝัน อยากจะเล่าให้ เอฟ ซี ได้ฟังแล้วก็สิบอกตัวเลข เอฟ ซี นำก่อนจะบอกตัวเลขพ่อว่าพ่อจะเขียนลงดินให้เบิ่งก่อนก่อนจะมาบอกตัวเลขพ่อขอฟังความฝันในงวดนี้ฝันว่าได้ไปเที่ยวทางใดก็ว่า
ฝันว่าเพิ่น เอาของมาให้อู้เอาจากเอาหยังตัวเองเต็มมาเฮ็ดบุญในบ้านนี่โอ้หลาย ผม โอ้มาเฮ็ดหยังซะเฮาหลายแต่เว้ยว่าโอ้ยมาเฮ็ดบุญให้เฮ็ดบุญหยังวะ เอาเฮ็ดบุญให้หมู่เจ้านี่แหล้วผมว่า เออผมก็เลยฮู้เมื่อขึ้นโอ้ผู้ขันตัวนี่วะ
ให้พ่อลีนะครับเขียนตัวเลขลงดินให้ซึ่งท่านไม่เคยเขียนมาก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูกันเลยนะ